Toyota Commuter สองศูนย์หนึ่งเก้า ออกรถไม่ต้องใช้เงินออกรถศูนย์บาท สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมนะครับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับสำหรับวันนี้นะครับนัทพาชมนะครับรถตู้นะครับ Toyota Commuter นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับเครื่องยนต์ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับคันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับใช้ได้สองระบบนะครับจะใช้เบนซินก็ได้นะครับจะใช้แก๊ส เอ็น จี วี ก็ได้นะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคันนี้ ปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาพิเศษนะครับคันนี้เราขายเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับคันนี้สำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับสามารถเลือกผ่อนนะครับได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยนะครับออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับซื้อรถที่นี่นะครับไม่ต้องกังวลนะครับดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะครับเรามีใบรับประกันนะครับ Inspection นะครับ by วันดูคานะครับการันตีรถตู้คันนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับรอบๆคันนะครับและออปชันของเจ้าตู้ Toyota Commuter คันนี้นะครับว่ามีออปชันอะไรมาบ้างนะครับและรถสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามนัทไปชมกันเลยครับ ชมมาเลยนะครับว่าเจ้ารถตู้คันนี้นะครับมีออปชันอะไรมาบ้างนะครับเริ่มจากกระจังหน้านะครับของเขานะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับมาพร้อมโลโก้โตโยต้าแบบโครเมียมนะครับด้านล่างนะครับกันชนสีเดียวกันกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับคู่หน้าซ้ายขวาเลยนะครับถัดมานะครับระบบไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับสำหรับรถตู้คันนี้นะครับ คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามานะครับเรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับอาจจะมีรอยนะครับตามการใช้งานนะครับแต่รับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับถัดมานะครับด้านกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำนะครับปรับไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้านะครับ ถัดมานะครับคันนี้นะครับล้อนะครับที่ได้มานะครับเป็นล้อกระทะนะครับ มาพร้อมยางนะครับ มาพร้อมยางนะครับคันนี้ หนึ่งเก้าห้า อาร์ สิบห้า ซี นะครับรถสวยมากนะครับคันนี้ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด นะครับประหยัดน้ำมันนะครับจะใช้เบนซินก็ได้นะครับจะใช้แก๊ส เอ็น จี วี ก็ได้นะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็จะมีนะครับโลโก้นะครับ Toyota แบบโครเมียมนะครับที่เปิดฝาท้ายนะครับตรงนี้นะครับเป็นสีดำนะครับ ด้านบนก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นถังแก๊สนะครับของ เอ็น จี วี นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้นะครับ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับเบนซินบวกแก๊ส เอ็น จี วี เลยนะครับลูกค้าซื้อไปคุ้มมากนะครับจากรถใหม่นะครับล้านกว่าบาทนะครับสำหรับ Toyota ตู้นะครับคันนี้นะครับ รอบรอบคันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมออปชั่นด้านในกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันต่อนะครับคันนี้นะครับเบาะนะครับที่ได้มานะครับก็จะเป็นเบาะผ้านะครับจากโรงงานเลยนะครับเดิมๆนะครับ จดเป็นป้ายฟ้านะครับสิบเอ็ดที่นั่งนะครับคันนี้ ด้านพื้นนะครับตรงนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนประตูนะครับไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะครับเป็นประตูสไลด์แบบธรรมดานะครับไม่ได้สไลด์ด้วยไฟฟ้านะครับสำหรับคันนี้นะครับ ภายในนะครับคันนี้นะครับเป็นรถเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด นะครับจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาไม่แพงนะครับคันนี้ขายเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับจัดได้เต็มออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถตู้นะครับโตโยต้าคันนี้นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับไม่ว่าจะเป็นจัดไฟแนนซ์นะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสดนะครับยินดีให้บริการนะครับที่นี่ เดี๋ยวเรามาชมออปชันนะครับฝั่งคนขับกันต่อนะครับสำหรับรถตู้นะครับ ออปชันก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับคันนี้นะครับ ด้านพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับคันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับห้า speed นะครับแอร์นะครับเป็นแอร์ปรับแบบธรรมดานะครับกุญแจรีโมทมาพร้อม central lock นะครับกระจกไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้านะครับคันนี้ติดแก๊ส เอ็น จี วี นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับคันนี้ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันแปดร้อยเจ็ด กิโลเมตรนะครับไมล์แท้ไม่มีกรอเครื่องดีช่วงล่างแน่นนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ สนใจคันนี้นะครับรีบเลยนะครับจากรถใหม่ป้ายแดงนะครับล้านกว่าบาทนะครับเหลือแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถูกมากนะครับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถตู้คันนี้นะครับ สามารถนัดดูรถนะครับ หรือมาทดลองขับนะครับ ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย ห้า ตลาดรถกลางคืนนะครับ ของเราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ นัดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน อี พี หน้านะครับ ว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นัดขอลาไปก่อนนะครับ และพบกับนัดได้ใหม่นะครับ สวัสดีครับ